สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมรังสรรค์ผลงานดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสถานีทุนมนุษย์นะครับแล้วก็โชคดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้เกียรติรับเชิญจากท่านดรวิชัยศิรินครนะครับท่านนี้นี่เองเป็นประธานสถาบันสถาบันการพัฒนาบุคลากร White Heritage แล้วก็เป็นประธานที่ที่ปรึกษาของสถาบันทุนมนุษย์เพื่อเพื่อสังคมของศูนย์สมเด็จพระเทพนะครับสวัสดีครับท่านดรวิชัยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะนำพาพวกเรามาสัมผัสองค์ประกอบของการพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อให้ตรงกับ concept ที่เราได้พูดถึงถึงเรื่องของ เอ อี ซี ก็คือเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคตข้างหน้าภายในห้าปีนะครับไม่ทราบในมุมมองของดรวิชัยนั้นไม่ทราบมีมุมมองเกี่ยวเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์อย่างไรบ้างครับครับ
ก็ต้องกลับเรียนว่า ในส่วนของ ทุนมนุษย์เนี่ย จริงๆแล้วต้องต้องมีทั้งปริมาณและคุณภาพ
ครับ
เรามาปรากฏในแผนพัฒนาเศรษฐกิจ นะและสังคมแห่งชาติฉบับที่แปด พูดถึงเรื่องคนไว้ แต่ในจำนวนประชากรของโลกนะฮะเราเรียกว่าพลโลกเนี่ยเรามี หกพันหกร้อย กว่าล้าน แต่พอเป็นตัวมนุษย์ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยหกสิบสามล้านห้าแสนสองหมื่น นะหกสิบสองล้านคน ที่ที่ว่ามนุษย์นี่จะเป็นทุนจะเป็นทุนได้หรือไม่ ในกลุ่มหนึ่งเนี่ยความเป็นคนซะก่อนกว่าจะกว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นเป็นมนุษย์ แต่ว่ามนุษย์ทั้งหมดนี้ไม่ใช่จะพัฒนาได้ทั้งหมด เป็นคนแต่ว่าจะพัฒนาเป็นทุนได้อย่างไร
ครับ
เราจะหยิบทุนมาสร้างคุณค่าได้อย่างไรนี่ปัญหาตัวนี้
ครับ
ก็เลย อยากจะเรียนอย่างนี้ว่าคนเนี่ยสำคัญ เพราะคนที่มีความเป็นมนุษย์เนี่ยคือคนที่ดีในนั้นหลักเนี่ย แต่ถ้าถ้าคนดีมีคุณค่ามันก็ควรค่าแก่การลงทุน
ครับ
ฉะนั้นที่บอกว่าเราจะสร้างทุนมนุษย์เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าไม่ใช่เราไปสร้างมนุษย์ ที่ที่เดียวนะแต่เราจะมาพัฒนาได้อย่างไรในทุนที่มีอยู่นะครับ
ครับแสดงว่าโดยความเป็นจริงของการพัฒนาทุนมนุษย์เนี่ยยังมีความต่อเนื่องอีกหลายๆด้านนะครับซึ่งภารกิจของสถาบันทุนมนุษย์เนี่ยยังมุ่งเน้นเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเอ่ออาทิเช่นครั้งที่แล้วนี่เรามีการพูดคุยเกี่ยวเรื่องของแผนเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติไว้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าในครั้งต่อๆไปเนี่ยท่านอาจารย์ดรวิชัยคงจะได้มีการขยายความในหัวข้อต่างๆของหมวดของการพัฒนาทุนมนุษย์อย่างแท้จริงนะครับมันมีอีกประเด็นนึงครับอาจารย์ครับเอ่อครั้งที่ผ่านมาเรากระทบปัญหาอยู่ส่วนหนึ่งก็คือระยะเวลาประมาณช่วงเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าเนี่ยหลายองค์กรนะฮะโดยเฉพาะเรื่องภาคเอกชนนะครับจะมีปัญหาเรื่องแรงงานค่อนข้างจะมากนะครับรวมทั้งมีปัญหาเรื่องของการปรับค่าจ้างประจำปีเรื่องการประท้วงเรื่องการสไตร์นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะสามารถทำให้เราเองเนี่ยสามารถลงไปลึกในเรื่องขององค์กรภาคเอกชนและภาครัฐได้อยากจะขอความคิดเห็นของอาจารย์ดรวิชัยนิดนึงว่าองค์ประกอบของการที่เราจะเชื่อมต่อ ป้องกันปัญหาของการที่เราจะละลายพฤติกรรมของคนบางส่วน ให้อยู่กันฉันพี่ฉันน้อง อยู่กันด้วยความมั่นคงและความสุขนะครับ ท่านอาจารย์ดรวิชัยมีมองเช่นใดบ้างครับ
ครับเราต้องกลับไปดูที่คน คนที่ประกอบด้วยกายกับจิต กายกับจิตก็คือในส่วนกายนี่ความมีความสมบูรณ์ความแข็งแรงแต่จิตนี่ก็คือความดีงามทั้งหลายที่จะเป็นอารมณ์ ทีนี้อีก กลุ่มกลุ่มที่เราจะต้องพัฒนาเนี่ยเราต้องต้องพัฒนาคนให้ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับ
เราจะต้องให้คนเป็นคนดีนะเป็นคนดีแล้วก็ทำไงจะได้เอาความดีนั้นนะมาสร้าง สุขได้ในองค์กร
ครับ
อย่างในเวลานี้ประเทศไทยโดยภาคเอกชน ซึ่งเรามีแรงงานอยู่ประมาณแปดล้าน นะเจ็ดแสนคนไม่นับแรงงานต่างด้าวนี้ ปรากฏว่าเราขาดแคลนแรงงานอย่างมาก ในกลุ่มอาเซียนทั้งหมดสิบประเทศเนี่ยประชากรก็ประมาณหกร้อยล้านนะหกร้อยห้าสิบล้านตัวนี้แต่เฉพาะประเทศไทยหกสิบสามล้านห้าแสนเนี่ยนะครับ
ว่า ครับ
ก็จะมีวัยทำงานอยู่จำนวนหนึ่งที่เหลือก็เป็นภาระนะครับ
ครับ
และเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตรงที่จะแข่งขันนี่ก็เรื่องค่าจ้างค่าตอบแทนนะครับซึ่งเป็นค่าจ้างขั้นต่ำกำลังดำเนินการกันอยู่
ครับ
แต่สำคัญที่สุดเนี่ยไอ้ส่วนภาคส่วนต่างๆที่พัฒนาคนตั้งแต่เริ่ม ที่จะเป็นทารกขึ้นมาจนกระทั่งมาเป็นวัยเรียนวัยอยากการศึกษา กระบวนการทั้งหลายทั้งปวงต้องต่อเนื่องเชื่อมโยงกันนะฮะเป็นแบบบูรณาการครับอาจารย์ครับ
แสดงว่าในมุมมองของของความคิดของสถาบันทุนมนุษย์แล้วก็สถานีทุนมนุษย์ที่เรากำลังรังสรรค์กันต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นมุมมองเกี่ยวเรื่องของการผลักดันโดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะครับมีส่วนร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนโดยการผสมผสานผู้ใช้แรงงานด้วยส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ทราบว่าในมุมมองที่ที่เราเคยสัมผัสกันอยู่เนี่ยนะครับการที่เราจะเรียนรู้เฉพาะในห้องเรียนอย่างเดียวนั้นคงคงจะไม่พอถูกไหมอาจารย์ครับ สำคัญมากไปกว่านั้นเนี่ยในหลายสถานประกอบการเนี่ยกำลังผสมผสานเกี่ยวเรื่องของการประยุกต์ทฤษฎีการเรียนรู้โดยอาศัยจากประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญนะครับในสถานีทุนมนุษย์นะครับของพวกเราเนี่ยนะฮะมีเครือข่ายภาคีมากกว่าประมาณสามสิบเจ็ดเครือข่ายภาคีแล้วก็มีวิทยากรแล้วก็มีผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์หลากหลายรวมทั้งงานวิจัยด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นแนวทางที่จะทำให้การพัฒนาทุนมนุษย์ของประเทศไทยเราเนี่ยมีความต่อเนื่องแล้วก็มีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับอีกประเด็นหนึ่งซึ่งอยากจะปรึกษาแล้วก็เรียนสอบถามอาจารย์ดรวิชัยเนี่ยก็คือทราบว่าอาจารย์เองก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มของสมาคมนักฝึกอบรมประเทศไทย
ครับ
เป็นที่ปรึกษาด้วย
เป็นที่ปรึกษาครับ
ทราบว่า ต้นมกราคือยี่สิบมกราจะมีการเลือกตั้ง
ครับ ยี่สิบยี่สิบมกราเป็นการประชุมใหญ่ของสมาคม
ครับ
พูดถึงสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยเนี่ยคนทั่วไปจะไม่รู้จัก ค่อยเป็นเป็นส่วนของราชการ เกิดอยู่ที่ก่อตั้งอยู่ที่ส่วนของราชการที่เรียกว่ากพคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ทีนี้ อายุยาวเป็นประมาณเกือบสามสิบปีแต่ว่าพวกเราไม่เห็นพอมาเห็นปุ๊บเนี่ยกระบวนการในเวลานี้ครับนำศาสตร์นะนำทักษะในการเรียนรู้ในการฝึกคนมา โดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนั้นนะก็จะ นักบริหารบุคคลนะไม่ว่าจะภาครัฐภาคเอกชนพลาดไม่ได้ที่จะต้องไปชมรายการนี้นะร่วมประชุมด้วย
สิ่งสิ่งดีๆเช่นนี้เนี่ยนะครับในเมืองไทยเราเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยมีหลายสมาคมนายจ้างนะครับอาจารย์ดรวิชัยเองก็เป็นนายกสมาคมนายจ้างอยู่แล้วด้วยนะครับแต่จะมุ่งเน้นเรื่องของนายกสมาคมนายจ้างเกี่ยวเรื่องการพัฒนาบุคลากรนะครับแล้วก็ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในเมืองไทยเราก็มีสมาคมบริหารงานบุคคลอยู่หลายสมาคมนะครับล่าสุดนะมีการเปิดตัวสมาคมขึ้นมาสมาคมหนึ่งนะครับทราบว่าอาจารย์ดรวิชัยเช่นกันนะครับก็ไปเป็นที่ปรึกษากับสมาคมดังกล่าวนี้ด้วยนะครับอยากจะรบกวนอาจารย์ดรวิชัยนั้น เล่าถึงความเป็นมาของสมาคมโดยกว้างๆนิดหนึ่งนะครับว่ามีความเชื่อมเชื่อมโยงกับ
ก็
องค์กรของเราอย่างไรบ้าง
ก็อย่างนี้ครับอาจารย์ครับเดิมทีพวกเราก็ไม่ค่อยได้ยินเรื่องที่จะมาดูเรื่องคนก็จะมีหน่วยงานบุคลากรของภาครัฐหน่วยงานฝ่ายบุคคลของภาคเอกชนแต่แต่หลังจากที่มีสถาบันทรัพยากรมนุษย์ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็กระตุ้นให้มีสมาคมนัก บริหารบุคคลขึ้นมา ท้ายสุดเนี่ยเป็นสมาคมไม่ใช่นักบริหารบุคคลเป็นสมาคม ทรัพยากรมนุษย์
ครับ
นะ ก็เกิดอยู่ที่ชลบุรีที่อมตะนครนะครับ ก็เป็นแนวคิดใหม่ที่เราจะต้องหันมาดูการพัฒนาคน ยังมีสมาคมชมรมองค์กรเล็กๆมากมายครับจากที่จะขึ้นมาแต่ว่า ศูนย์ ทุนมนุษย์เนี่ยจะต้องเป็นศูนย์ที่จะเป็นตัวบูรณาการ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยให้มาเชื่อมโยงกันให้เป็นการพัฒนาแบบองค์รวมด้วยกันนะครับ
ครับ เท่ากับว่าณขณะนี้เองทุกท่านคงทราบแล้วนะครับว่าปัจจัยหลักของเราเนี่ยที่เราทำสถานีทุนมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยการผลักดันของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมแล้วก็เครือข่ายภาคีในองค์กรประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะมากกว่าสามสิบองค์กรซึ่งสมาชิกตอนนี้ค่อนข้างหลากหลายนะครับสถานีเหล่านี้เนี่ยซึ่งจะเป็นสถานีจะรองรับเกี่ยวเรื่องการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับการทำงานการวิจัยการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรมีวิทยากรดีๆอย่างดรวิชัยอาจารย์ธินวัฒน์ ฤกษ์พิทักษ์หรือหลายๆท่านเนี่ยเข้ามาเป็นภาคีเครือข่ายนะครับผมเชื่อว่าองค์ประกอบในสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปในอนาคตนะครับแล้วสามารถสร้างความยั่งยืนต่อไปนะครับ ในการเป็นมนุษย์คนไทยของเรานะครับเชื่อต่อไปนะครับว่าสถานีทุนมนุษย์เนี่ยน่าจะเป็นสถานีซึ่งให้โอกาสและให้ข้อมูลข่าวสารกับทุกท่านนะครับหากมีบางสิ่งบางอย่างน่าจะเป็นข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมต่อไปเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านเข้ามานะครับเข้ามาสัมผัสนะครับช่วงนี้เราเพียงเท่านี้ก่อนนะครับช่วงต่อไปเรามีประเด็นที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการสร้างทุนมนุษย์ต้นแบบนั้นต้องทำอย่างไรนะครับช่วงนี้พักก่อนนะครับ
อันพูดนั้นไม่ยากปานใดเพื่อนเอ่ย ใครที่มีลิ้นอาจ พูดได้ สำคัญแต่ในคำที่พูดนั่นเอง อาจจะทำให้ชอบและชัง พระราชนิพนธ์ดุสิตสมิท จำไว้ว่า ถ้าท่านลุกขึ้นยืนพูดต่อหน้าฝูงชนไม่ได้ อย่าปรารถนาเป็นผู้นำ พลตรีหลวงวิจิตรวาทการ